สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูเส้นใหญ่ผัดขี้เมาค่ะ เส้นใหญ่ผัดขี้เมาวันนี้เครื่องเต็มๆเครื่องแน่นๆเลย แล้ววันนี้จะมีวัตถุดิบอะไร เครื่องแน่นเครื่องเยอะมีอะไรบ้างนะคะ ยากหรือง่าย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเส้นใหญ่ค่ะ เส้นใหญ่วันนี้ใช้อยู่ที่300กรัมค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็ใช้เป็นพริกชี้ฟ้า ชี้ฟ้าวันนี้ใช้เป็นสีแดง มีใบกะเพรา แล้วก็มีพริกไทยอ่อนค่ะ แล้วก็มีเป็นใบมะกรูดฉีกด้วย ขั้นตอนนี้เดี๋ยวมาหั่นพริกไทยอ่อนกันค่ะ จะให้เป็นแบบแกะออกมาเป็นเม็ดเล็กๆก็ได้ หรือว่าจะหั่นเป็นท่อนแบบนี้ก็ได้ตามสะดวกค่ะ แล้วก็ต่อด้วยหั่นพริกชี้ฟ้าสีแดงค่ะ ต่อไปค่ะ ใช้เป็นข้าวโพดอ่อนค่ะ ข้าวโพดอ่อนแล้วก็ใช้เป็นเห็ด วันนี้ใช้เป็นเห็ดฟางค่ะ มาดูวัตถุดิบในส่วนของเนื้อสัตว์ค่ะ ใช้เป็นปลาหมึกกรอบใช้1ตัว แล้วก็ใช้เป็นหมูชิ้นค่ะ หั่นมาให้พอคำค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาเริ่มผัดตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะผัดให้ทั้งสองทรงกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ปลาหมึกแล้วก็หมูลงไป ขั้นตอนนี้ก็จะผัดให้ทั้งสองอย่างสุกค่ะ ขั้นตอนต่อไป ใส่พริกไทยอ่อน ใส่เห็ด แล้วก็ใส่ข้าวโพดอ่อนลงไป แล้วก็มีพริกชี้ฟ้านะ ตรงนี้ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนทั้งหมดสุกค่ะ ต่อไปมาปรุงรสชาติค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรส ใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่พริกไทยป่นลงไปเพิ่มความเผ็ดร้อน แล้วก็ต่อด้วยซอสหอยค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่เส้นใหญ่ลงไป และตอนนี้เราก็ผัดมาทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปจนกว่าใบกะเพราจะสลดลงไปค่ะ ตอนนี้ใบกะเพราสลดลงไปแล้วส่งกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วค่ะ ผัดของเราได้แล้ว จากนั้นปิดแก๊สและเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำเส้นใหญ่ผัดขี้เมาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ